สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ สำนักข่าวทั้งในและต่างประเทศนั้นก็ได้มีการเปรียบเทียบกันนะครับว่าเพียงระยะเวลาไม่ถึง สาม ปีที่ทหารเข้ามาบริหารประเทศ งบประมาณของกองทัพนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นถึง สอง เท่าตัวนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปี คนไทยในฐานะที่เป็นผู้เสียภาษีก็คงทำอะไรได้ไม่มากนักนะครับ ได้แต่นั่งดูเพราะว่าไม่ได้มีการตรวจสอบทวงถามกันอย่างจริงจัง <coughs> ว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่กระทรวงกลาโหมหรือว่ากองทัพนั้นจะต้องซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถถังหรือว่าเรือตรวจการทางทะเลรวมไปถึงข่าวที่คนไทยได้รับรู้กัน แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ช่วงที่ผ่านมาก็คือการซื้อเรือดำน้ำนะครับท่ามกลางข้อสงสัยอย่างมากมายดังกล่าวการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายขณะนี้ ในภาวะที่ประเทศหรือประชาชนกำลังมีภาวะเรื่องของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะย่ำแย่นะประชาชนก็ค่อนข้างจะทำมาหากินลำบาก แล้วกองทัพไทยจะซื้ออาวุธไปทำสงครามกับใคร ถ้านับย้อนไปตั้งแต่ที่คสช.เข้ามาควบคุมอำนาจการปกครองนะครับ พบว่างบของกระทรวงกลาโหมนั้นไต่เพดานสูงขึ้นมาตลอดนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีจำนวนประมาณ หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาท มาเป็น สองแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ และขยับมาที่ สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และล่าสุดนะครับ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำลังจะมาถึงเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสองสอง แสนล้านบาทนะครับ ดังนั้นงบประมาณที่จะจัดสรรให้กับกระทรวงกลาโหมหรือว่ากองทัพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับปี หกสิบ หรือปีที่กำลังจะผ่านไปนี้นะครับ เพิ่มขึ้นจำนวน แปดจุดแปด พันล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เพิ่มสูงในระดับต้นๆนะครับ เมื่อเทียบกับหลายๆกระทรวง มีนักเศรษฐศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ ดร.เดชรัตน์ สุขกำเนิดนะครับ คณะคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้มีการนำเอางบประมาณกองทัพในแต่ละปีมาจำแนกนะครับ ให้เห็นนะฮะว่า ในแต่ละปีนั้นประชาชนคนไทยแต่ละคนจะต้องแบบแบกรับภาระงบประมาณของกองทัพที่เพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับ โดยอาจารย์เดชรัตน์บอกว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือก่อนที่คสช.จะยึดอำนาจเนี่ยงบประมาณกลาโหมจะอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งตอนนั้นจำนวนประชากรจะอยู่ที่ หกสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคน เฉลี่ยแล้วงบกลาโหมโดยเฉลี่ยต่อคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็คือ สองพันแปดร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด บาทต่อคนต่อปี แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำลังจะมาถึงงบประมาณกลาโหมเพิ่มขึ้นประมาณ สองแสน กว่าล้านเนี่ยนะครับ จากจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น หกสิบห้าจุดเก้า ล้านคนนะครับ ซึ่งเท่ากับว่าเฉลี่ยแล้วคนไทยต้องเสียงบเพื่อป้องกันประเทศคนละ สามพันสามร้ ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่ บาทต่อปีต่อคนนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ เหตุผลที่จำแนกออกมาเป็นแบบนี้เป็นเพราะอะไร จะพูดคุยกับดรเดชเดชรัตน์สุขกำเนิดนะครับ หัวหน้าภาควิชาเศรษฐศาสตร์การเกษตรและทรัพยากร คณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์นะฮะที่ให้เกียรติและก็พูดคุยในรายการอีกครั้งหนึ่ง จำแนกตัวเลขออกมาเมื่อเทียบกับประชากรกับงบประมาณของกองทัพหรือของกระทรวงกลาโหมที่เพิ่มขึ้น ต้องการจะบอกอะไรฮะอาจารย์
คือคือบางทีเวลาเราพูดตัวเลข สองแสนล้านเราก็ไม่ได้
อ๋อ
ทราบว่ามันจะเยอะหรือมันจะน้อยนะครับเพราะว่ามันก็จะดูดูเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันเทียบเป็นเท่าไหร่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราจะต้องจ่ายเป็นรายคนนะครับก็เลยหารออกมาเป็นต่อคนเพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ
แล้วเราก็จะเปรียบเทียบว่าถ้ามันเป็นต่อคนเนี่ยไออัตราการเพิ่มประมาณขนาดนี้คนไทยเรามีมีความเห็นอย่างไรนะครับ
อืมครับ
ซึ่งก็ผลผลก็ปรากฏว่าในช่วงระยะเวลาห้าปีเนี่ยนะครับก็สี่ปีกว่าเนี่ยนะครับมีการเพิ่มประมาณสักห้าร้อยกว่าบาทซึ่งอันนี้ก็สำหรับผมก็ถือว่าเป็นเป็นการเพิ่มที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเทียบกับ
อือฮึ
ความรู้สึกที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีภาวะคุกคามนะครับประเทศเราอย่างที่
อืม
ที่ที่รู้สึกว่าเราจะต้องลงทุนเพื่อการนี้มากขึ้นนะครับแล้วถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับไอ้ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยก็เทียบเป็นประมาณสัก
อือฮึ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็ประมาณสัก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าเราใช้จ่ายเพื่อการนี้เพิ่มขึ้นทุกปีประมาณสัก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รายได้ประเทศเราเนี่ยเพิ่มขึ้นในอัตราที่อยู่ในค่าเฉลี่ยประมาณ
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็แปลว่าเราลงทุนเพื่อสิ่งนี้มากกว่ารายรับที่เราหามาได้นะครับ
อืม ครับ ครับ อาจารย์พูดถึงเรื่องของงบประมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ย บางทีก็ต้องดูว่า เอ๊ะ อ่า ผลงาน ถ้ามองในแง่ของว่า <clears throat> ถ้าในแง่ของบริษัทหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ในฐานะที่ประชาชนก็อาจจะบอกว่าเป็นเจ้าของประเทศนี้ด้วย แล้วก็เป็นผู้ที่เสียภาษีเนี่ย ผลงานของกองทัพที่ควรจะสนับสนุนให้กองทัพมีงบประมาณมากๆเนี่ย ใน ในสามปีนี้มันจะเห็นอะไรไหมครับว่า โอเคละ นี่คือความจำเป็นที่กองทัพจะต้องมีเงินเยอะๆ เพื่อใช้ในการ เอ่อ ในการขับเคลื่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีอะไรที่ทำให้ประชาชนมีความหวังและคิดว่ามีความจำเป็นต้อง ต้องให้งบกับกองทัพเยอะไหมฮะ หรือ
ว่ามันก็คงจะต้องตอบโจทย์เราเรื่องของความมั่นคงนะครับในการดำเนินชีวิตของเราว่าเรามีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตเนี่ยมากขึ้นหรือไม่นะครับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะในภัยคุกคามที่มาจากต่างประเทศนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเราเราไม่ได้พบว่าการลงทุนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรามีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับคือ
อืม ครับ
อาจจะด้วยจากว่าเราก็ไม่ได้มีความเสี่ยงมากพอในระดับนั้นนะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่มีอยู่ในระดับปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเป็นการคุกคามที่ไม่ใช่เข้ามาจากภายนอกโดยตรงหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นการคุกคามจากรัฐบาลหรือหรือรัฐเพื่อนบ้านนะครับแต่จะเป็นการคุกคามในลักษณะของการก่อเหตุวินาศกรรมหรือการก่อการร้ายมากกว่าแต่งบงานกลาโหมที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกลับไปใช้ในลักษณะที่
อืม ครับ อือฮึ
เป็นการเพิ่มซึ่งยุทธอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เตรียมสำหรับการทำสงครามเต็มรูปแบบนะครับก็อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนก็เกิดข้อสงสัยได้ว่ามันเป็นการเตรียมการที่ถูกจุดจริงหรือไม่นะครับแล้วก็
อือฮึ
ผมคิดว่ากองทัพก็คงจะต้องตอบว่าไอ้การเตรียมการลักษณะนั้นเนี่ยมันช่วยลดความเสี่ยงของเราในลักษณะใดครับ
อืมครับ <clears throat> แต่ว่าความความมั่นคงที่มาจาก ประเทศอื่นนะมาจากภายนอกเนี่ยประเทศไทยก็ไม่ได้มีศัตรูที่ชัดเจนใช่ไหมฮะเราไม่ได้มีคู่อริที่มันแบบเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศอื่นแต่ว่าท่านมองจากความมั่นคงภายในประเทศเองก็คือเรื่องของความขัดแย้งภายในประเทศเรื่องของการเมืองภายในประเทศทีนี้รัฐบาลเอง ตั้งงบที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงไว้เนี่ยแล้วก็มีเรื่องของการต่างประเทศด้วยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านก็คือเกือบเกือบ สองแสน ล้านเนี่ย เอ่อ อาจารย์มองว่าจริงๆแล้วความมั่นคงภายในประเทศเนี่ย มันเหมือนกับว่า รัฐบาลกลัวประชาชนของตัวเองหรือยังไงฮะถึงถึงต้องตั้งงบไว้เยอะเพื่อที่จะใช้ในการที่จะควบคุมหรือจัดการ
จริงความมั่นคงภายในประเทศสามารถมองได้หลายแง่มุมนะครับ
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เพื่อการควบคุมประชาชนเท่านั้นแต่ว่าอาจจะใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้มีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจากเหตุต่างๆก็ได้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวชี้วัดเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนว่าไอ้ความมั่นคงทางภายในเนี่ยนะฮะจะมี
ครับ
การดำเนินการเพื่อให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพิ่มขึ้นนะครับหรือมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นแต่ในกรณีในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าในเรื่องของความปรองดองนะครับหรือความ
ครับ
ขัดแย้งเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีสถานการณ์ที่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นเลยนะครับ
อือฮึ อืม
ในขณะเดียวกันในการที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยในทางกลับกันเนี่ยน่าจะต้องชี้วัดด้วยการที่เราใช้จ่ายเงินงบประมาณเพื่อสิ่งนี้น้อยลงนะครับหมายความว่า
อืม
เราทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างอย่างมีสันตินะครับมีความ
ครับ
เท่าเทียมมีความเสมอภาคกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่เป็นพี่น้องกันนะครับเพราะงั้นในช่วงเวลาสี่ปีแล้วงบส่วนนี้ยังคงเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะเป็นคำถามได้ว่าการดำเนินการในช่วงที่ผ่านมานั้นไม่ประสบความสำเร็จใช่หรือไม่ครับ
ครับ การ เอ่ออนุมัติงบประมาณหรือว่าพิจารณางบประมาณของรัฐบาลคสชเนี่ยเราไม่มีไม่มีฝ่ายค้านที่จะคอยตรวจสอบหรือตั้งคำถามทีนี้ การผ่าน งบประมาณในแต่ละครั้งนี่มันมันมีการท้วงติงมีการตรวจสอบกันมากแค่ไหนในสภาหรือว่าในสนชในระบบกลไกของอำนาจ รัฐบาลของคสชในทุกวันนี้ฮะอาจารย์ มีไหมฮะ
ครับเขาก็มีการมีขั้นตอนนะฮะในลักษณะเดียวกันการมีรัฐสภาเพียงแต่ว่าผู้ที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลนะฮะหรือคสช.ซึ่งก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม ครับ อืม ครับ
ผู้ที่จะได้รับ งบประมาณไปดำเนินการนะฮะพูดง่ายๆว่าจริงๆอ่ะมันมันเป็นลูปเดียวกันนะครับคือเลือกตั้งก็เป็นเรื่องสำคัญแต่เดี๋ยวเราเรายังค่อยคุยเรื่องเลือกตั้งจุดสำคัญก่อนอันดับแรกก็คือว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
อืม อือฮึ ครับ อืมครับ
ถ้าถ้าเป็นคนกลุ่มเดียวกันเนี่ยมันก็เหมือนกับการพิจารณางบประมาณเนี่ยมันเป็นเพียงขั้นตอนพิธีการเพราะว่าคนที่อยู่ในกระบวนการที่จะพิจารณาก็มาจากคนที่จะเป็นผู้ที่จะใช้งบประมาณทั้งหมดอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
อืม อือฮึ
ประเด็นที่สองก็คือว่าในอดีตที่เราใช้ผู้แทนราษฎรเป็นผู้ที่จะมีการกลั่นกรองนั้นเนี่ยก็พบว่าก็เพราะว่านะครับเป็นเพราะเป็นผู้แทนของประชาชนที่ประชาชนเลือกมาเพราะงั้นประชาชนเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เข้ามาตั้งคำถามโดยเฉพาะแง่มุมจากแต่ละพื้นที่ที่สะท้อนความต้องการของแต่ละพื้นที่เข้ามานะครับในขณะที่ในสนชเนี่ยไม่มีความเป็นตัวแทนของแต่ละพื้นที่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมิติของการพัฒนาเนี่ยในเชิงพื้นที่เนี่ยก็อาจจะหายไปทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลให้งบพื้นที่น้อยไปนะแต่ว่ามันตรงจุดหรือไม่ตรงจุดเนี่ยก็ขาดผู้แทนที่จะเข้ามาตรวจสอบนะครับประเด็นที่สามที่ถือว่ามีความสำคัญมากก็คือว่าจริงๆแล้วในการพิจารณาในระบบเดิมเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เพียงพอใน
ครับ ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศเพราะว่าถึงแม้เราจะมีสสหรือสวนะฮะหรือมีคณะกรรมาธิการก็ดีเนี่ยแต่การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มีความสำคัญมากหลายๆประเทศเนี่ยจะเปิดเวทีให้ภาคประชาชนเนี่ยได้เข้ามาพิจารณาตัวร่างงบประมาณทั้งผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ผ่านการประชุมนะครับแต่บ้านเราเนี่ยกลับสวนทางก็คือไม่มีทั้งผู้แทนแล้วก็ไม่มีผู้ที่เป็น ผู้ที่มาจากพี่น้องประชาชนหรือตัวพี่พี่น้องประชาชนเองในการกลั่นกรองเลยครับ
ครับอืมอาจารย์ถ้าดูจากการวางน้ำหนักคืองบประมาณไอ้สอง งบประมาณทั้งหมดของประเทศเนี่ยนะฮะที่ถูกวางไว้ในในยุทธศาสตร์หก หกด้านด้วยกันนะฮะความมั่นคงก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าแสนละเออหนึ่ง หนึ่งพันเออหนึ่งแสนหนึ่งจุดห้าแสนล้านใช่ไหมฮะแล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันกับต่างประเทศก็เป็นตัวเลขสูงเหมือนกันนะสามจุดสอง แสนล้านแล้วก็การพัฒนาคน ก็ประมาณ สองจุดสาม แสนล้านนะฮะปัญหาความ ยากจนก็ก็เป็นแสนล้านเหมือนกันคือในการจัดอันดับเนี่ยในหกยุทธศาสตร์เนี่ยอาจารย์มองว่าการใช้งบประมาณหรือพยายามวางน้ำหนักของการ จัดสรรงบประมาณเนี่ยมันสอดคล้องกับปัญหาหรือเป็น วิกฤตหรือเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาเร่งด่วนของประชาชนได้ตรงกับสิ่งที่สังคมไทยณเวลานี้ต้องการไหมครับงบประมาณที่จัดสรรหรือวางกันลงไปในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับคือจริงๆเราอาจจะดูเฉพาะตัวเลขงบประมาณอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าเราคงจะต้องดูที่กระบวนการที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาหรือในการพัฒนาเป็นเป็นประเด็นสำคัญ
อืม ครับ
เพราะเรื่องบางเรื่องเช่นเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยจุดสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่งบประมาณแต่เพียงอย่างเดียวนะครับอาจจะอยู่ที่การปรับแก้กฎระเบียบนะครับอาจจะอยู่ที่การส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มันมีความสำคัญต่อ
อืม อืม
การ เติบโตของประเทศนะครับ
อืม
รวมถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้ทุ่มใช้งบประมาณเข้าไปเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนได้ทั้งหมดเพราะงั้นมันก็ต้องมีกระบวนการที่ที่มีความ
อืม
ถูกต้องเหมาะสมนะปัญหาก็คือว่าเราเราไม่ได้เห็นกระบวนไม่ได้ไม่ได้เห็นว่ารัฐบาลมีรายละเอียดในการดำเนินการอย่างไร
อืม
และที่สำคัญกว่าการเห็นก็คือการที่มีเวทีที่จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยน แล้วก็ให้ความเห็นซึ่งอาจจะเห็นต่างจากสิ่งที่รัฐบาล ตัดสินใจลงไปนะครับเพราะงั้นตัวเลขงบประมาณเป็นเพียงภาพหนึ่งใช้ไปทำเรื่องอะไรมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับในงบประมาณก้อนเดียวกันถ้าใช้ในทางที่แตกต่างกันผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะแตกต่างกันมากเลยครับ
ครับ อืมครับครับในการใช้จ่ายงบประมาณซึ่งเอ่ออย่างที่ว่าก็คือว่าไม่มีฝ่ายที่ต้องตรวจสอบชัดเจนเนี่ยแล้วก็งบขนาดนี้เนี่ยมันจะสามารถที่จะตรวจสอบความโปร่งใสได้แค่ไหนครับโดยเฉพาะเอ่อเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของการทุจริตซึ่ง ที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าในยุคที่คสชเข้ามาคุมประเทศเนี่ยดัชนีชี้วัดความทุจริตหรือความไม่โปร่งใสเนี่ยก็จะเรียกว่าเพิ่มขึ้นมากนะฮะมีความไม่โปร่งใสมากขึ้นเพราะงั้นเนี่ย ทำอย่างไรในขณะที่คสชมีอำนาจเต็มแบบนี้แต่ว่าการจะทำให้การใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยมันมีความโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็ประชาชนสามารถที่จะ รู้ว่ามันมีความโปร่งใสแค่ไหนอย่างไรเพราะว่าเป้าหมายของคสชอันหนึ่งก็คือการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันด้วยเหมือนกันอันนี้จะสร้างความมั่นใจกับประชาชนได้อย่างไรว่าเงินที่ใช้ไปในงบประมาณที่เพิ่มขึ้นในปีหน้าเนี่ยนะฮะว่าจะใช้อย่างโปร่งใสที่สุดแล้วก็มีการทุจริตกันน้อยที่สุดเราจะมีอะไรเป็นหลักประกันหรือจะตรวจสอบอะไรได้ไหมอาจารย์อาจารย์มีข้อกังวลเรื่องนี้อย่างไร
ครับก็ก็มีข้อกังวลตั้งแต่ขาขึ้นขาขึ้นหมายถึงว่าตอนที่ยกร่าง
อืม
พระราชบัญญัติงบประมาณขึ้นมานะครับว่า
ครับ
ขาดการมีส่วนร่วมจากพื้นที่แล้วก็ขาดการมีส่วนร่วมจากประชาชนอันนี้ก็เป็นข้อกังวลที่ปัจจุบันมีอยู่แล้วแล้วก็ผ่านไปแล้วก็คือปีนี้ยังไม่ได้แก้นะครับ
อืม
คราวนี้ก็จะมีข้อกังวลอีกว่าขาลงเนี่ยจะนำมาจะถูกนำมาใช้ในลักษณะใดนะครับ
อือฮึ
เราไม่ค่อยพูดถึงเรื่องพระราชบัญญัติในแง่ขาลงนะครับขาลงก็หมายความว่าเมื่อเงินที่วงเงินที่อนุมัติมาแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การใช้เนี่ยหลายครั้งเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนไปใช้เพื่อการอื่นนะครับซึ่งตรงนี้ไม่มีกระบวนการที่จะ
อือฮึ
บอกกับประชาชนว่าได้ถูกปรับเปลี่ยนอย่างไรแล้วแล้วเก็บไปใช้ตรงจุดไหนด้วยเหตุด้วยผลอะไรนะครับ
อือฮึ ครับ
และผลที่ได้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราขาดมากก็คือว่า
อือฮึ
ในงบประมาณปีสมมุติว่างบประมาณปีหกสิบเอ็ดเนี่ยครับเราไม่ได้มีการพูดว่างบประมาณปีหกสิบหรือปีห้าเก้าที่รัฐบาลทำมาเนี่ยมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จตามเป้าหมายอย่างไรในแต่ละยุทธศาสตร์เพราะงั้นไอ้กระบวนการงบประมาณของเราเนี่ยเป็นกระบวนการงบประมาณที่ที่
อืม ครับ
ยังไม่สมบูรณ์ยังยังเรียกว่าล้าสมัยก็ได้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศนะครับหลายๆประเทศในการตั้งงบประมาณเนี่ยก็จะต้องบอกเป้าหมายว่าเมื่อเราตั้งปีหกสิบเอ็ดเนี่ยในเดือนประมาณสักเดือนปลายปี
อือฮึ อือฮึ
หกสอง โทษครับไปปี หกหนึ่ง เนี่ยนะครับเราจะเห็นอะไรนะครับแล้วงบประมาณปี หกสอง ก็จะต้องสะท้อนว่าในเมื่อปี หกหนึ่ง สิ่งไหนที่เราทำสำเร็จแล้วหรือสิ่งไหนที่ยังทำไม่สำเร็จเนี่ยมันจะถูกปรับแก้อย่างไร
อือฮึ
แต่ว่าการพิจารณาในแต่ละปีในช่วงนี้มันเป็นเหมือนกับการพิจารณาโดยที่เราไม่ได้เท้าความถึงสิ่งที่รัฐบาลทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จเลยครับ
อืม ครับครับแต่ว่าปัญหาเรื่องเศรษฐกิจถ้าดูงบประมาณที่มีการพยายามที่จะทุ่มลงไปในงบประมาณหกหนึ่งเนี่ย จะดูแล้วจะทำให้เศรษฐกิจมันกระเตื้องขึ้นไหมครับเรื่องของการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะฮะสามแสนกว่าล้านอะไรพวกนี้ฮะปัญหาความการแก้ไขปัญหาความยากจนสองแสนล้านอะไรต่างๆเนี่ยมันมันจะดูแล้วมันจะขยับให้เศรษฐกิจของประเทศมันจะมันจะโตได้ไหมฮะอาจารย์มองอย่างไร
คือตัวเลขนี้จริงๆแล้วถ้าเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของประเทศก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนักนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็คงจะ ไม่ไม่ได้ไปมีส่วนในการแก้ปัญหาเรื่องที่เศรษฐกิจของเรากำลังเผชิญอยู่ก็คือการขาดอำนาจซื้อนะครับ
ครับ
พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนส่วนที่เป็นพี่น้องฐานรากเนี่ยขณะนี้มีปัญหาเรื่องกำลังซื้ออย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นในการใช้งบประมาณของของรัฐบาล
อืม
ก็คงจะไม่ได้เข้าไปเสริมเรื่องกำลังซื้อของพี่น้องโดยตรงแต่นี้เราก็ต้องมานั่งคิดกันว่ากำลังซื้อของพี่น้องโดยตรงเนี่ยอาจจะแก้ไขได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติเราพูดเรื่องค่าแรงเนี่ยครับขั้นต่ำเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับงบประมาณของของของภาครัฐแต่ว่า
อืม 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 ครับ
ในรัฐบาลก่อนที่มีการเพิ่มค่าแรงเป็นสามร้อยบาทเนี่ยเราจะเห็นว่ากำลังซื้อของพี่น้องเนี่ย มีขึ้นมาทันทีและ
อืม
ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจแม้ว่าด้านหนึ่งจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นแต่ในด้านบวกก็คือทำให้มีคนที่ซื้อจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเศรษฐกิจก็เติบโตขึ้นหลังจากที่มีการขึ้นค่าแรงสามร้อยบาทอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นว่าการดำเนินการบางอย่างเนี่ยที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ให้เติบโตเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงบประมาณโดยตรงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องดูว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีมีแผนการในลักษณะใดที่จะเข้ามาช่วยทำให้อำนาจซื้อของพี่น้องประชาชนกลุ่มฐานรากเนี่ยมากขึ้นนะครับ
อืม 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 ครับ
อย่างเช่นเรื่องของการ ช่วยพี่น้องคนจนเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเห็นว่าการอัตราการช่วยโดยเฉพาะถ้าเป็นพี่น้องต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะได้เพียงระดับหนึ่งนะครับเทียบกันไม่ได้กับ
อืม อืม
สิ่งที่พี่น้อง มีรายได้ลดลงนะครับในช่วงตั้งแต่ปีเจ็ดถึงปีหกสิบอันเนื่องมาจากราคาผลผลิตที่ที่ไม่ดีนะครับเพราะงั้นจุดสำคัญเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าในกรณีของพี่น้องเศรษฐกิจกลุ่มที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมคิดว่าเรื่อง ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยจะเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นหัวใจมากกว่านะครับซึ่งในบางกรณีก็อาจจะจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการเข้าไปดูแลนะครับ
อืม ครับอืมมีข้อสังเกตอื่นอีกไหมฮะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของ งบประมาณปี หกหนึ่ง ในส่วนของภาพรวมและโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางกองทัพ
กระบวนการที่เราใช้ในการพิจารณางบประมาณเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการเตรียมการที่จะให้เกิดการแก้ไขมันเป็นยุทธศาสตร์ชาติอย่างหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในรัฐบาลที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะครับผมคิดว่าในรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเราอาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในระบบงบประมาณและให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
อืม อืม
ในระบบงบประมาณมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างตั้งแต่งบประมาณของโรงเรียนเนี่ยครับแต่ละโรงเรียนเนี่ยผมคิดว่าทั้งคุณครูและก็ทั้งนักเรียนเนี่ยน่าจะมีส่วนในการที่จะ ออกแบบนะครับว่างบประมาณของโรงเรียนตัวเองนั้นควรจะถูกนำไปใช้ในลักษณะใดแน่นอนคนตัดสินใจสุดท้ายอาจจะอยู่ที่ผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็หน่วยงานที่สูงขึ้นนะครับแต่การมีส่วนร่วมที่จะเสนอความคิดความเห็นต่างๆเหล่านั้นและก็ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะเสนอในแง่มุมที่เมื่อรัฐบาลได้จัดทำเป็นร่างมาแล้วเรามีความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมากเลยสำหรับการที่จะฟื้นฟูระบบประชาธิปไตยในในบ้านเรานะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่าการจะทำให้ระบบนี้มีความชอบธรรมเนี่ยยิ่งยิ่งยากไปใหญ่เพราะว่า ผู้ที่ได้ประโยชน์จากการ ร่างงบประมาณนะครับก็เป็นผู้ที่พิจารณาตัวร่างงบประมาณเองเพราะฉะนั้นก็จะลำบากอย่างที่เราเห็นอยู่ครับอย่างยกตัวอย่างในสนช.ก็มีทหารในสัดส่วนที่มากที่สุดเพราะงั้นในการที่เราเห็นงบกองทัพเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเราพิจารณาในข้อเท็จจริงประการนี้ครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับเอ่อเงินเดือนหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็จะหมดกับไปกับประเด็นพวกนี้ก็เยอะเรื่องของ รายได้หรือเงินเดือนของของบุคลากรในรัฐบาลซึ่งก็ มีการตั้งประเด็นเรื่องของ <laughs> มีนายทหารหลายคนที่นั่งหลายตำแหน่งอะไรต่างๆอันนี้ก็กินในหลายตำแหน่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ก็เป็นประเด็นว่าเอ๊ะมันเป็นการใช้จ่ายที่ดูจะ มันมันซ้ำซ้อนกันเกินไปไหมยังไงแล้วก็ความสามารถในการที่จะทำงานในแต่ละตำแหน่งนั้นมันมันคุ้มกับรายได้ที่เขามีบวกไปในแต่ละตำแหน่งหรือไม่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ประชาชนก็ควรตั้งคำถามแต่ว่าก็คงอาจจะทำได้ยากใช่ไหมอาจารย์ในการที่จะตั้งคำถามกับเผด็จการในเวลานี้
ใช่ครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อเรา ร่วมมือกันนะครับที่จะฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยเราก็ต้องคิดว่า
อือฮึ
ไม่มันคงจะไม่ใช่แค่การเลือกตั้งแต่ว่าทำยังไงให้ระบบ
อืม
งบประมาณทั้งระบบเนี่ย
ครับ
ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ผมคิดว่าถ้าถ้าประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้จริงนะครับ
อือฮึ อืม
สัดส่วนประชาชนที่จะหันมาเห็นด้วยกับระบบเผด็จการทหารเนี่ยครับก็คงจะน้อยลงมากเพราะว่าเขาคงทราบว่าถ้าอยู่ในระบอบเผด็จการทหารเนี่ยโอกาสในการเข้ามามีส่วนร่วมในการ
อือฮึ
วางแผนใช้จ่ายเงินงบประมาณนี้คงแทบไม่มีเพราะงั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นภารกิจร่วมกันของผู้ที่อยากจะพัฒนาระบบประชาธิปไตยในประเทศไทยต้องให้ไปสู่จุดที่ประชาชนเข้ามาร่วมในการออกแบบงบประมาณให้ได้ครับ
อืม อือฮึ อืมครับครับครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับที่ให้เกียรติและก็ให้เวลาพูดคุยขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับดรเดชรัตน์สุขกำเนิดนะครับจากคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้วิเคราะห์ถึงงบประมาณของกองทัพงบประมาณโดยรวมของประเทศที่ สูงขึ้นนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งงบประมาณของกองทัพที่สูงขึ้นทุกปีเป็นประเด็นที่ต้องตั้งคำถามแล้วก็ต้องตรวจสอบได้ด้วยนะฮะความจำเป็นในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นั้นมีมากน้อยแค่ไหนในประเทศไทยเวลานี้ในภาพในภาวะที่ประเทศกำลังเศรษฐกิจค่อนข้างจะแย่อยู่นะฮะประชาชนก็ค่อนข้างจะเดือดร้อนเรื่องของการทำหากิน ก็ต้องช่วยกันตั้งคำถามนะฮะถึงแม้ว่าจะตั้งคำถามด้วยความยากลำบากแต่ว่าก็คงต้องมีข้อสังเกตออกไปเพื่อให้รัฐบาลได้ ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในคืนนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ